นี่คือการแข่งขันของ Arena of Valor Premier League 2023 ครับ Semi Final ระหว่าง VGM กับ Bacon Time
เอาละครับเริ่มกันแล้วนะครับใน ศึกเปิดสนามในครั้งนี้นะครับศึกนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าผลของการชนะตรงนี้คือการได้ไปต่อนะครับและอีกทีมต้องตกรอบนะ
เอาละครับ Bacon Time ครับในเกมนี้ก็บอกเลยว่าจะต้องเล่นให้เป๊ะนะฮะ
ครับ
เพราะว่าทุกครั้งนะที่ใช้ skill อาจจะต้องพึ่งพา flicker เยอะมาก
โอ้เอามันพีเจ็บนะครับ พยายามหาจังหวะเวทแล้วก็มารอช้อนตัวมีหน้าด้วยครับด้านซ้ายมีการ proxy creep นะครับตัด creep หลัง
ต้องระวังเขาไปล้อมเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่จะเลาะเข้ามาครับเลาะเข้ามาครับ
เอาละ เดินมาจังหวะนี้จะดึงบูบัฟกลับครับอันนี้แล้วบูบัฟครับตอนนี้เลือดยังไม่รีแล้วเขาเรียกฮานกับตัวของมาลิสมาครับวงไห่ตรงนั้นครับและเป็นคิมเซยกใส่ฮานไปก่อนครับแต่ว่าช่วงแรกครับวัวโตโร่ยังไม่ถึงมากครับและดึงมาตรงนี้ได้บูบัฟเอาแต่เขายัง
เฮ้ย
punish กลับไปได้ครับเราไม่มี punish นะ
ครับแต่ว่าก็ถือเป็นการป่วนนะครับผมสำหรับทางตัวเมกะไทม์ในการลองเล่นแล้วก็ไม่ได้ฝืนนะครับ เพราะว่าจริงๆไม่ได้แต่ก็ไม่เสียน่าจะดีกว่านะครับในเกมระดับสูงนะ
ใช่ครับ เอาไปเช็คครับเพราะเขาดึงเกม late แน่นอนครับ VGM ในเกมนี้
ครับลินซี่ครับผมจะรับหน้าที่อุ้ยตรงกลางครับ
เดินมารวบปุ๊บรูดปั๊บครับแล้วยกไปเกือบตายครับมาลิส
ครับเมื่อกี้จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะดูตรงล่างด้านล่างให้นะครับเหมือนเขาต่อยกันอยู่นานแล้วนะครับ
ได้นะครับ
ตีกับหมูหวานนะครับ
โอ้แล้วซีนี่เก็บนะครับเฮลแพ็กหลังป้อมไปแล้วนะแต่หมูหวานยังไม่เห็นนะว่ามีเฮลแพ็กหรือเปล่าเอาเก็บแล้วเหมือนกัน
ครับเล่นยัดตั้งแต่ในต้นเลนกันเลยนะสำหรับ carry สองฝั่งนะครับตำแหน่งสำคัญมากๆนะครับในเกมนี้ ถ้าเกิดว่าเกิดการ solo queue หรือว่าได้เปรียบในเลนเมื่อไหร่เล็กๆน้อยๆเนี่ยมีปัญหากับอีกฝั่งแน่นอนนะ
ใช่พุ่งไปเช็คพุ่งไปเจอครับการยกของคินเซนะครับกับการรวบของเต่าเอ็กซ์สำคัญมากๆ
ครับแต่โตโร่มันก็ทนได้พอสมควรในช่วงต้นเกมนะครับอาจจะมีจังหวะหลุดต้องระวังจังหวะ2นะครับของทางด้านตัว V Gaming นะ
เขาเอาแท้งมาเบ่งเพื่อเคลียร์ creep เลยฮะ
ครับแต่สิ่งที่น่ากลัวของ VGM คือการเคลียร์การคุม map การ macro ในช่วง late game นะครับเป็นซี่ คือตัวแท้งบวกกับตัวทางรูอี้ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆนะครับ
ใช่นะครับท้ายเกมเราตามจับลำบากนะครับ จะต้องจบให้ไวครับแล้วสะบัดหางมังกรไปหนึ่งทีครับตรงกลางน้ำแล้วมีการใช้ skill ใส่มาลิสครับตรงนี้ครับวงไห่พยายามจะหนีแล้วเขาเหมือนจะรอดครับโอ้โหมากกี้ดึงมาไม่ทันแล้วเบิร์ดอาบีมาแต่ว่าเขาเลือดเต็มมาแต่กลายเป็นว่ามากกี้โดน
เยอะเยอะ
first blood ไปก่อนจากมาลิสครับแล้วเขากระโดดเข้าไปครับพิเซกด flicker หลบไปด้านหลังครับและเป็นเต่าเอกครับที่หายตัวช่วยเพื่อนและหลบกลับมา
โอ้ตัวรับเขาเยอะนะครับและด้วยการมีรูอี้นะครับทำให้จังหวะการเติมของ VGM นั้นไวนะครับเมกันไทม์อยากเลือก fight แต่ต้องเลือก fight ดีๆนะครับ
โอ้เมื่อกี้นะครับไม่ได้เขาเข้า warp ไปก่อนครับและกลับมารวบด้วยจังหวะนี้แล้วกระโดดไปใส่ครับเขากำลังจะรอดแต่เขาไม่รอดครับเบิร์ดอาบีตายด้วยฝีมือของคิมเซนเซ่และได้
โอ้
double kill ไปด้วยครับคิมเซนเซ่
จังหวะสวนได้สวยครับสำหรับทางตัวของจานเต่าเอ็กซ์นะครับจัดไปครับ1 flicker กับตัวของกาเบเนชั่นพู แล้ว burst จากไปตัวของทางอัลมันพีครับหายไปเลยครับ
และได้ตำแหน่งสำคัญด้วยครับป่าเขา offlane เขา
โอ้เวทด้วย เวทด้วย
มาเวทปุ๊บ punish มีครับมาลิสได้แต่ยืนมองครับแล้วก็ blue buff เป็นของอัมมันพี
มากี้มารับด้วยนะครับฝั่งนี้เป็นเลนที่ได้เปรียบด้วยนะด้วยความเป็นมีน่านะครับทำให้ทางตัวอัลมันพีเล่นได้เยอะนะครับ
แล้วก็ตีโบบาไปข้างบนครับแต่ไม่มีตัวตีป้อมครับก็ยาวๆกันไป
แต่เมื่อกี้เห็นภาพอยู่ไหมอาจารย์วินอันตรายอยู่นะถ้าไปเล่นกับเขานานๆแล้ว burst เขาไม่ลงนะครับ
ใช่ครับ
มันจะมีสเก็ตกาวนะครับเรียกเปิดปาร์ตี้เปิดงาน
เอากลับมาด้วยเลือดเต็มแต่เราบาดเจ็บอ่ะ
ใช่ดังนั้นสิ่งที่เบคอนไทม์ควรจะเล่นให้ได้คือถ้าเปิดคือต้องจบนะครับ
และสิ่งที่เบคอนไทม์ครับจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือต้องให้ไวเลต free farm ที่ตอนนี้ยังทำอยู่
นะตอนนี้ยังโอเคนะส่วนใหญ่เป็นการแลกกันหมัดต่อหมัดนะครับของ carry สองฝั่งนะ
ครับผม
ไม่ค่อยมี support อะไรไปเดินปั๊มกันไปบวกกันที่เลนอื่นซะมากกว่า
แบบนี้เป็นเรื่องดีนะครับ
ครับ
และเขาดึงเข้ามาครับจะเล่นกับมาร์กี้มาร์กี้บอกอย่า
อย่
ยุ่งเลยอย่าช้ามาดิเพื่อน
าหยุดอย่าหยุด มาแล้วคอนเซเมนต์
หายตัวมากระโดดใส่ครับแล้วมาลิสกด flicker หลบเลยฮะจะรวบ
ฟิกเกอร์ โอ้
ไม่เอาไม่สู้ไม่ฝืนครับ
ครับโหม่งเช็คแม่นซะด้วยนะครับผม เป็นการกดเลือดตัวของด้านแมริสครับทำให้เสีย flicker นะสำคัญมากนะครับเพราะว่าเกมนี้ถ้ารูอี้เล่นยากแต่ยากทั้งทีมนะครับ VGM
โอ้แล้ววีเจมยังไม่ได้ buff เลยครับตรงนี้เบคอนไทม์พอหมด debuff ปุ๊บมาเปิด buff ใหม่ต่อครับแต่ว่าตัวงานเข้ามาครับแต่การรวบของเต่าเอ็กพยายามจะฝืนครับในการเข้ามาเปิดและโตโร่ยกเข้าไปไม่โดนเต่าเอ็กด้วยครับตรงนี้เบิร์ดไอบีกำลังจะตายครับแต่ว่าอามันพีได้ดาร์คสเลเยอร์มาด้วยแต่กวงไห่ warp กลับมามากี้มาดึง3ดังโดมิเนียนอย่างสวยครับและกระโดดเข้าไปกลางวงกดแข็งมาก่อนครับแล้วพยายามจะรวบกลับมาเอา
เยอะเยอะ
damage ตรงนี้ครับใครจะมีมากกว่ากันมากี้ครับพยายามจะลงเข้าไปครับแต่ไม่มีตัวยิงสำหรับเราครับโอ้โหนี่เรายิงยื้อดีมาก
เฮ้ยไฟ 5-4 เฮ้ย 5-4นะครับแต่ว่าเบคอนไทม์ไม่ได้เสียเปรียบอะไรใน fight เมื่อกี้เลยนะครับ
โอ้เสียแค่เลือดนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ทางตัวอัลพีโฟกัสที่ objective นะครับจันวินไม่ได้ไปโฟกัสที่การหม่งคนนะครับ
ครับผม
เป็นเรื่องดีมากๆของเบคอนไทม์ในการคุมช่วงต้นเกมครับผม 2,200 gold lead นะครับเงินนำ gold diff ตรงนี้สำคัญอยู่นะ
เอาแล้ว
ไวโอยิงฟรีด้วย
หมูหวานครับเคาะป้อมที่ด้านล่างครับ
ครับแล้วซีเดินออกเลนมาฟรีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วดูหมูหวานซอยยิกยิกเลยครับผม Tactical Fire
กระโดดไปกระโตกกระตากอะ โอ้แล้วไฟเมื่อกี้ไม่มีหมูหวานนะ
ไฟ5-4นะเมื่อกี้ยื้อได้ดีมากนะครับ กดแข่งแชมป์อัลฟรอสไปก็จริงแต่ว่าคุ้มค่านะผมว่าได้ object ด้วยต้นเกมถือว่าทำดีนะครับ
ตอนนี้เขาแทบจะไม่มี flicker นอกจากโตโร่คนเดียวนะครับและเข้ามาที่ด้านล่างครับสำหรับเต่าเอ็กซ์
โอ้เจ็บเจ็บ
รัวไปรูใส่ครับมาหมดแล้วครับเบคอนไทม์ตั้งโซนที่ด้านล่างครับหมูหวานจะตีป้อมแตกแล้วนะ
ป้อมล่าง ครับน่าจะกันยากแล้วนะครับดันวิน เหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าต้นเกมค่อนข้างราบรื่นนะครับโอเคอยู่นะที่เหลือต้องเล่นให้คมนะครับ
ไปครับ และก็อีกหนึ่ง buff ที่สำคัญครับมังกรได้มาจากเบคอนไทม์
สวยงามครับตรงนี้1 buff ด้วย tower นี่ได้แน่นอนนะครับการันตี
นะครับ ได้ buff เขาเชียร์ได้นะครับเพราะเหตุการณ์ในการฆ่าน้อยมาก
จริง
นะครับและทางบนครับมาร์กี้ครับเล่นกับตัวของเบิร์ด LB อยู่นะครับในขณะที่เต่าเอ็กยืนประคองให้เช็คให้ก่อนครับว่าเขาจะไปหากี่คนส่วนมาร์กี้เดินมาหากับเต่าเอ็กแล้ว
เต่าเอ็ก ดุกดิกเลย ครับดุกดิกดุกดิกนะเดินเช็คกลางแม่น้ำนะครับ
ความด้านล่างเบคอนไทม์ได้ไหมแล้วนะครับ
ครับผม นะคุมแม่น้ำได้แล้วนะครับเริ่มเปิดพื้นที่ในการเดินเกมแล้วนะครับแล้วก็ใช้ไวเลสในการรอเคาะหรือเปล่า นะแย่แย่แย่
เห็นวัวไม่สู้นะฮะ
พอรู้ว่าเขามาล่อไง
ใช่ครับ
วัวตัวนี้มาล่อนะครับ
ไม่ได้มาชนอะไรมาก
จะสวิชไปเล่นเลนไหนนะน่าจะเป็นบนเลยนะครับไปยัดเลนโอเมนอีกนะโอเมนก็จะเหนื่อยนะครับทางเบิร์ดอาร์บี
ไอ้กวงไห่
นี่เขารอ warp เลยป่ะ
เฮ้ยเขาจะเล่นกับมาร์กี้นะครับและใช้
จะเล่นนั่นแหละ
skill ไปแต่ damage ที่จะเอามาร์กี้ลงมีน้อยมากฮะ
ใช่แล้วมาร์กี้ซื้อเมลเพนกับเกาะ2ค่อนข้างไวนะครับจันวินเกาะเยอะนะครับ
ได้มาอีกหนึ่ง tower ครับฝั่งของเบคอนไทม์ครับวีเจตอนนี้โดนกดดันหนักครับในขณะที่เบคอนไทม์ครับยังลุกไปข้างหน้าตลอดเวลา
โอ้แล้วมาร์กี้เอาอยู่ด้วยนะฮะ เรียกว่าไม่อยากไปได้อะไรกับตัวมาร์กี้ stack หนานะครับเมลเพนรัดขึ้นมาเลยครับ ทำให้การเดินไปได้ป้อมตรงๆกับมีหน้ามันเสี่ยงมากนะ
ตอนนี้เบคอนไทม์เหลือแค่ปลดล็อกป้อมกลางครับแต่มาร์กี้ครับดึงความสนใจ3คนเฮ้ยมาร์กี้บางทีก็เกินไปนะครับยังรับอยู่นะครับและยังรับต่อนะครับและยังรับอีกแล้วกระโดดมาโหม่งโดยอามันพีครับมาร์กี้ไม่ตายด้วยครับเพื่อนมาช่วยได้สวยครับเลยคิมเซเก็บพวงหายจากด้านหลังและป้อมด้านล่างครับเบคอนไทม์ได้ไปอีก1
เฮ้ยหาย ได้เท่า
tower
พอคิดจะเล่นเท่านั้นครับทางตัวของเบคอนไทม์ครับฉวยจังหวะโอกาสตรงนี้ได้สวยงามนะครับ แต่ว่าตรงกลางนี่โอกาสการน้อยมากฮะยืมหน่อย
เอ้ยยืมหน่อยก็มา
ก็จะได้แหละนะครับแต่ว่าตรงกลางไม่รอดแน่นอนนะกันไม่ไหวนะ
ตายครับ ขอป้อมเก็บไปอีก1 tower ครับเบคอนไทม์
ครับ คือมาร์กี้บิวของดีนะครับจันวินคือบิวของมาแบบรับเกาะค่อนข้างไวนะครับแล้วเพิ่มเลือดมาเมื่อกี้คือทำให้ตัวของมีน่ายืนได้นานมากจนกว่าทางตัวเบคอนไทม์จะเดินมาซ้อน นะแล้วตอนนี้ทำให้เงินห่างกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ จังหวะเกมค่อนข้างดูดีทีเดียวในภาพรวมของ map นะครับแต่ว่าเกมนี้ก็ต้องวัดกันจบเกมนะ
เอาแล้วมาร์กี้ครับเหมือนดาราฮะตอนนี้มีคนมาขอลายเซ็นเยอะมากและมาถึง4มาร์กี้บอกเลยว่า 4ไม่สู้
อยากเล่น แต่
โอ้เขารวมตัวมาเคลียร์เฉยครับ
ครับมันเป็นสถานการณ์เสียเปรียบของลูอี้ด้วยครับเราเห็นภาพนี้เวลาลูอี้ในช่วงเวลาเสียเปรียบบ่อยเหมือนกันนะคือมันเป็นช่วงที่แยกก็ไม่ได้แต่จะรวมทำอะไรก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องเดินไปเคลียร์ creep กันแบบนี้มา4 คน 5 คน
และจากประสบการณ์การพากย์กว่า 8,600 ล้านแมตช์ของผมนะครับ
อีกแล้วเหรอ
มาร์กี้ที่เห็นแบบนั้นเขามาทำบ่อยๆอาจจะมีคนโดนดึงหลุดจากวง warp จังหวะที่กำลังจะกลับบ้าน
ดึงออกขาดึงขาอะไรเงี้ยจังหวะดึงขา
กำลัง จะ warp ปุ๊บดึงปั๊บเล่นๆขอแค่ไม่ต้องฆ่าแต่ว่ากลับไปไม่ได้ทั้งหมด
โอ้หมับก็ให้ ครับ
โอ้และดูครับเต่าเอกเดินมาไวมากเล่นอยู่กวงไห่ร่วมมาจังหวะนี้กระโดดใส่มาไม่ได้สึกออฟตัมชัน save ตัวของกวงไห่ไว้ได้ฮะ
เฮ้ยพี่เผลอ อุ้ยหลุด ยังหลุดอยู่นะครับ
โอ้และโตโร่กระโดดมาเปิดครับหมูหวานกิ้งออกไปก่อนครับแล้วมีมาร์กี้มารับช่วงต่อ
ของไห้ครับยังมือไวอยู่นะครับยังมีตัว Blessed Assumption นะครับ ตอนนี้เพื่อนคนไปคุมตัวของ Holy Light Dragon นะฮะมังกรตัวสำคัญนะครับของเกมเพราะเวลาเป็น 3K ผมว่ามังกรเนี่ยจะแรงมากๆเลยนะครับเรียกว่าล้มได้ทุกตัวนะ
ไปแล้ว นี่ครับฮานได้แต่ยืนมองเฮ้ยฮานจะสร้างปาฏิหาริย์เหรอ
แต่ลอมทิ้งเท้าบนนะครับเพื่อเอาตัวมังกรไปใช้นะครับมาร์กี้ค้ำครับโอ้โหไล่
เฮ้ยมาร์กี้
1 ไล่4 เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เดินแบบมีฮาคิราชัน
เหมือนฉันมาเยอะ โอ้ยมาเฟียไม่กูโกมาเยอะมาเยอะจริงๆ
เอาจริงฝั่งตรงข้ามก็น่าจะคิดแล้วแหละว่าน่าจะมาคนเดียวแหละแต่จะเล่นดีไหมอ่ะ
ครับ
เพราะตอนนี้ทุกอย่างตามหมดเลยนะครับฝั่งของ VGM
ต้องรอดูแหละนะครับสำหรับทาง V Gaming นะตอนนี้ผมว่าเขาอยู่ในสภาวะจำยอมนะต้องยอมไปก่อนนะ ตอนนี้ออกไปสู้ตรงๆไม่ง่ายแต่สิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งครับจานวินครับดู gold diff หรือเงินที่ต่างกันของ jungle สิครับวันเดอร์ตอนนี้มีพื้นที่การฟาร์มต่ำมากนะครับ
โอ้แล้วเดิน
นี่คือวันเดอร์อย่างจนอ่ะเกมนี้
ใช่อะปูมานะครับและขอป้อมกลางถอดแล้วครับ2 tower ที่เป็นป้อม slow และป้อมด้านบนก็ไม่น่าจะรอดโอ้แล้วมาลิสครับไปออกขวาแบบนั้นไม่มีใครกันป้อมด้านในฮะ
คือทำอย่างนั้นเหมือนถ่วงเวลานะเพราะเขารู้ว่า fight หน้าตรงมันสู้ไม่ได้ครับเขาต้องถ่วงเวลาแบบนี้ฮะ
และจังหวะขึ้นบ้านเอาและเห็นโผล่2ครับด้านซ้ายนะครับคลิป slow กำลังจะเข้าพยายามจะเคลียร์รถครับและจังหวะนี้ครับโตโร่กระโดดเข้ามากลางวงหม่งก็ไปหายไปเจ็บหนักมากครับฮาน
เจ็บมาก
โอ้และเขายังอยู่ขวานะครับตอนนี้เราเอากลางเลยครับเขาไปขวาครับเราไปกลางครับเราเร็วกว่าครับตอนนี้ได้
กลาง wave กลาง
tower กลางมาแล้วครับสำหรับฝั่งของเบคอนไทม์ในขณะที่ VGM ยังไม่กลับและส่งครับตัวของมาร์กี้ไปแล้วครับด้านขวา
ครับ
และเขาเรียกมาเป็นชาวคณะครับแต่เรายังไม่ได้
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมาจริง
warp ครับและเขาจะเข้าไปข้างหน้าครับตรงนี้ครับมาร์กี้ยื้ออยู่3ยื้ออยู่4ครับมาร์กี้ยื้ออยู่ตรงที่ครับและตอนนี้กดแข็งกด
เฮ้ย เฮ้ย
ล็อกชิวและรอดกลับไปได้ยังกันป้อมนี้ไว้ได้ครับเบคอนไทม์
โอ้ VGM
โอ้เขามาหวาดเสียวเว้ย
มาแบบกองโจรนะครับคือเขารู้ตัวว่าตอนนั้นเขาสู้ในเวลาหน้าชนหน้ามันทำไม่ได้นะครับเขาต้องเล่นกองโจรแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ก็วัดใจนะจะลงไม่ลง
วัดใจเลย
มีการลงช้าเลยนะสเต็ปรอแป๊บนึงนะครับแต่ว่าทางเบคอนไทม์เอาอยู่นะครับ เมื่อกี้มีตังค์นั่นแหละไม่ได้โดนปั๊มเลนอะไรในเกมนี้นะครับถึงแม้จะโดนกดดันนะก็เลยมีตังค์รับได้เยอะนะ
ใช่ครับยืนได้นานมากๆครับเอาแล้วไปอีกแล้วครับคู่หูครับมาลิสกับตัวของนะครับ
คิมเซ่เหรอ
คิมเซนไม่ใช่มาลิส
ไม่ได้กระหัน
กับเบิร์ด LB เบิร์ด LB
อ๋อพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
โอ้โห
และใช้กับเบคอนไทม์รอบแรกเหมือนจะได้ผลรอบต่อไปนะครับผลลัพธ์ไม่เหมือนเดิม
ครับได้แน่นอนครับ objective ตอนนี้คือเบคอนไทม์คุมได้เยอะมากๆเลยนะครับนั่นแหละครับทำถูกแล้วครับได้ object ก็ปรบมือได้นะครับ
ใช่ครับ
ส่งแรงเชียร์ให้กับนักกีฬากันครับทุกคน
แล้วก็การที่มี Dark Slayer lane มาค้ำไว้ทำให้ VGM จัดดันป้อมช้าลงฮะ
แต่ VGM ก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับต้องล่าครับต้องล่าต้องล่า
และล่ามาดึงได้ไหมแล้วออกมาหนึ่งคนสวัสดีนะจะไปไหนล่ะเบิร์ด
ดึง เฮ้ย
LB
เอ๊ะไอภาพนี้มันคุ้นๆ เพิ่งจะทักไปแบบ
เนี่ย
มันต้องมีคนตกรถสักรอบ
ผมบอกแล้วว่าผม
เหรอ
มีประสบการณ์การพากย์กว่า 8,600 ล้านแมตช์
ว้าว ครับไปซะแล้วเนี่ยก็โยกเล่นเรื่อยๆเฮ้ยแต่กบมันไวนะกิ้งกบมันไวนะ
เนี่ย และเดินมาครับแล้วดูเต่าเอ็กเดินตามมาเลยครับในขณะที่ซีบอกว่าอย่ามาครับและหนึ่งคนนั้นรวบมาได้สักคนมั้งไงอุ้ยไม่ได
ปาสโล จะไปไหน อย่า อุ้ย
้
นะฮะ ก็มาแบบชัวร์ๆขนาดนั้นนะครับแต่ว่านี่ครับได้ลำเลียงตัวของแวนการ์ดนะได้คุมปิด map นะครับต้องขึ้นบ้านนะครับใช้ไวโอเลตให้คุ้มค่านะครับ
เดินมาแล้วนะครับตอนนี้ขอป้อมไปก่อนแล้วหมูหวานครับในขณะที่หน้าตรงครับสองแข้งของ VGM ยังไม่ได้เกิดเลยนะฮะ และเบิร์ด LB ครับพยายามจะออกมาเคลียร์ Dark Slayer ครับและยังทำสำเร็จอยู่
ครับ
โอ้แต่ก็ค่อนข้างเจ็บหนักครับ
มีการเจ็บแวนการ์ด
โอ้ยแต่เต่าเอ็กครับโดนดึงมาเบสเลตออปชั่นนะถอยกลับไปครับพยายามจะรวบสวนขึ้นกลับมาและเต่าเอ็กกด
เอ็กเจ็บเฮ้ยดึง อุ้ย
flicker หลบหมูหวานยิงใส่มาลิสครับแต่ยังไม่จบฮะไฟนี้
เอามัน มีขู่เป็นขู่อยู่นะฟิลลี่แบบไฟโลคัสด้านหลังนะครับมองอยู่ว่าจะเอาไม่เอา
เฮ้ยแล้วมีคนโดนดึงไปนะครับกลายเป็นว่านะครับมากกี้รับอยู่ทุกอย่างครับและมีการรูดจากทีมเซครับมากกี้ยังยืนอึดอยู่ครับในขณะที่ฮันไปเข้าและเต่าเอ็กพยายามจะช่วยครับด้านหลังครับทีมเซเสร็จไปแล้วแต่เมื่อวานเจอหน้าตัวของโซโร่ครับและอัมพีเดินมาเจอฮันและ burst damage ฮันจะไปไหนฮันตายตรงนี้เถอะแล้วเป็นหมูหวานที่เก็บ
เอ้า เมื่อกี้ล็อกชิว ไม่ตาย โอ้ โอ้ย ไป ไหน ไปไหน
kill ได้หมูหวานยังอยู่ในไฟครับจังหวะนี้คีปดันเข้าด้านซ้ายด้วย
โอ้โหหันไปถามครับแหมจะไปไม่ลากันหน่อยเหรอ โอ้ยไปคนละทางซะแล้วครับมีจังหวะการเล่นชักเยอะกันนิดหน่อยนะครับในจังหวะขากลับนะครับ VGM ต้องบอกว่าหัวง่ายได้พยายามดึงจังหวะที่เผลอนะแต่ว่าทางตัวเบคอนไทม์นั้น save เพื่อนได้ค่อนข้างดีนะครับ
โอ้แต่ยังจบไม่ได้ครับเบคอนไทม์ตอนนี้นี่ VGM พยายามจะยื้อไปให้ถึง15
ใช่ ครับ
นาทีฮะ
เอาจริงก็ยื้อได้ดีนะครับด้านบนนี่คือ tower ไวเลตยังไม่ได้ยิงนะครับเพราะว่า VGM ต้องดันให้ทางเบคอนไทม์ออกไปไกลๆ tower นะครับ ดังนั้นยังประมาทไม่ได้เด็ดขาดครับเกมมันยังไม่จบนะครับก็ต้องดูกันยาวๆฮะ
เกมนี้อามันพีใช้เอเลสไซเคิลไม่ได้แล้วด้วยนะฮะ
ต้องครับดังนั้นต้องเล่นด้วยความรัดกุมนะครับหลังจากนี้นะ แล้วอย่าลืมว่า VGM เขาจะมีโอกาสในการคุม map ต้องพยายามไม่ให้เขาขึง map ให้ได้คืนมาตอนนี้ map ทางเมกันไทม์เป็นคนคุมอยู่ครับ
โอ้แล้วดูเนี่ย เขาดันปุ๊บเขากลับปั๊บเขาเอาปลอดภัยเลยครับ
ตอนนี้มันจะเป็นเหลี่ยมเรื่องการคุม map นะอาจารย์วินนะเหลี่ยม macro แล้วนะครับ
ครับผม
ใครทำ wave ก่อนใครปั้น wave ใครดักกันถูกนะครับว่าใครจะไปตรงไหนนะครับข้อมูลเพียงเล็กน้อยแต่มันจะมหาศาลมากในเกมนี้นะ ใครรู้อะไรนิดเดียวใช่ไหมมันจะเดาได้อีกแบบหลายทางเลือกมากๆนะครับเฮ้แล้วมุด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 ขมุดขมุด
แวบเดียวเท่านั้น
เฮ้ เฮ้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 มานะ
เดินมาแล้วหายตัวมาครับดึงโอ้ยมาแต่คีฟครับแต่มีคนหลงครับอ้าวพี่เบิร์ด
ชาร์จแล้วนะ ปึ๊บปุ้ย เฮ้ยอ้าวอ้าว
LB แต่ไม่เสียเวลาเล่นด้วยครับฝั่งของเบคอนไทม์
ครับ ไม่ฝืนนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าด้านหลังใครอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับไม่บุ่มบ่ามฮะดีแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อย่าเสียนะต้องคำนี้เลยนะครับ
ใช่ครับเพราะตอนนี้เป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับถ้าตายขึ้นมานี่เวลาเกิดนานนะ
มันต้องมีความอดทนนะครับเอาจริงวีเจมก็ทนได้พอสมควรนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาครับเจอปั๊บดึงมาครับได้ตัวแทงครับแล้วเขา
จับ
burst damage ลงกลับมาครับมีคนหลงอยู่กลางวงครับนั่นคือมาร์กี้แต่หมูหวานยิงฟรีอยู่ด้านหลังครับในขณะที่มาร์กี้ครับยังยืนล้ำอยู่ด้านหน้าและหมูหวานยิงเจ็บครับวงหายไปได้ครับนั่นเป็นอาร์มอนพีครับที่เก็บคิวจะช่วยกันสแปมครับแล้วมีคนหลงครับสวัสดีวัวเรามาใส่นัวแล้วครับ
อุ้ยเบิร์ด เอา เอา นี่ไง Good Morning
ดีวัวไม่ขยับ อะไรครับเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ God Slayer กำลังจะเกิดอาจารย์วิน14 นาที 19 นะครับ
และ
มันจะเป็นเวลาเดียวกันกับของไงนะ
นะครับ timing อาจจะไม่เป๊ะครับแต่ก็เราก็ยังคงดูแบบได้เปรียบอยู่
ครับต้องระวังเรื่อง Sacred Ground ของรูอี้นะครับก็ยังคำเดิมว่ารูอี้ประมาทไม่ได้นะครับ นะแต่ว่าเรื่อง damage ซึ่งหน้าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ยังเป็นเบคอนไทม์ที่แรงกว่าแต่ VGM ก็ซ่อมตังได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นความแม่นยำครับสำคัญมากจริงในเกมนี้นะความแม่นยำในการเล่นนะ
มาต้นเกมตอนนี้เนี่ยความห่างเรื่องการเงินก็เท่าเดิมนะแต่ว่าสถานการณ์ดูจะเสี่ยงขึ้นเรื่อยๆครับเบคอนไทม์
แต่ว่ามาร์กี้หลังๆเมื่อกี้ก็มีเกือบตายบ่อยๆแล้วนะครับ damage VGM เริ่มเร่งเครื่องขึ้นมาแล้วนะ
ใช่ครับ
ต้องระวังนะครับจะปล่อยให้มาร์กี้ค้ำอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ
โอ้นี่ครับแล้วเขามาเช็คทุกหย่อมหญ้าเลยครับแถวแถว Dark Slayer ฮะ
เบคอนไทม์ใช้ในการคุม wave ก่อนทำ wave ก่อนนะครับ
แต่เขาก็ไม่ได้เปิด God Slayer เร็วนะฮะ
ว่าเขาเปิดเองไม่ได้ง่ายๆด้วยนะครับ จะเป็นเบคอนไทม์ที่เปิดง่ายกว่านะครับ
เดินเช็คเดินหาครับ
วึงมาแล้ววึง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 
และมาร์กี้เป็นคนที่โผล่มาก่อนโดนสกิดจากมาลิสนิดหน่อย
ครับ ไปรอคุมโซนกอสเลเยอร์นะครับ
แต่เป็นเบคอนไทม์ครับที่สามารถ burst God damage นะครับได้ค่อนข้างเร็วแต่ก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับด้วยความคิดซิกด้วยนะแต่คิดว่าเข้าไปนัวเนี่ยค่อนข้างอันตรายด้วยความมีวันเดอร์กับตัว fighter นะครับอย่างโอเมนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นก็ควรจะเคลียร์คนก่อนถ้าเป็นไปได้นะครับ
อย่างแรกคือทำ wave ก่อนครับมาถึงช่วง15นาทีโอ้โหลุ้นเลย
เลยมันจะจบมันจะดีจะแย่มันก็อยู่ที่ตัวนี้แหละครับผมว่า เพราะว่าช่วงความได้เปรียบมันเริ่มจะค่อยๆจางลงนะครับ
เอาแล้วครับ เนี่ยต้องค่อยๆหาตำแหน่งตัวบางๆของเขาครับซึ่งเขาก็ไม่ได้โผล่มาง่ายๆแน่นอนตอนนี้นะครับทุกคนมี flicker พร้อม8 flicker พร้อมจะขย่มใส่ครับ
พร้อมเต็มที่ครับไฟหน้ากอสเลเยอร์ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของทั้งสองทีมครับ
รอกระหน่ำอ่ะบอกเลย
ตอนนี้มันจะเป็นเหลี่ยมการโผล่ใน map กันแล้วนะครับฟันเดอร์ก็ไม่โผล่บางคนก็ไม่โผล่ครับ อย่าลืมว่าคนเล่นไม่ได้เห็นแบบเรานะ
ใช่ครับ
มุมเราได้เห็นทุกอย่างคนเล่นไม่ใช่นะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่าหมอกสงครามนะครับเพราะวอ
โอ้นะครับโอ้แต่ตัวนั้นหนาไปให้เช็คกันครับ
เป็น vision กัน เนี่ยส่งวัวไปคนหนึ่งวัวส่งคนหนึ่งส่งมีหน้าไป
เนี่ยแต่มาร์กี้เดินเข้ามาเช็คเรื่อยๆครับ แต่ว่าการที่ VGM เสียป้อมกลางไปทำให้ต้องเคลียร์ creep กลางช้าครับ
ครับภาระเยอะกว่านะครับแล้วก็ทางเวคทามยังไม่เสียป้อมกลางนะครับจานวิน ทำให้ภาระเยอะกว่านะ
ใช่ครับ เดินมาใกล้ๆครับมาร์กี้ แนบๆแบบนี้โอ้ย ลุ้นเลย
เป็นเกมเพื่อความนิ่งแล้วนะครับหลังจากนี้นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าของก็กำลังจะตันๆกันแล้วนะครับเป็นจังหวะการตัดสินใจ
ด้านซ้ายต้องยอมรับเลยว่า VGM แกกันมาดีจริงๆครับไม่เสีย2ทางก่อนนะ
ครับตอนนี้ว่าเบคอนไทม์เล่นได้ดีนะในการที่จะพยายามคุม map นะครับไม่ได้พีผามในการเล่นจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้กาดตกในการกันลูอี้นะครับมาทิ้งภาระให้ของง่ายเฮ้ยเจอเบอร์บี้
จะ burst LB ครับตรงนี้ครับพยายามจะ burst damage แต่เขากด Death Embrace ทิ้งไว้ก่อนครับ
ครับอาร์คัสเวลด้วยครับไม่อยากถมเต็มนะครับรู้ว่าตัวนี้มันเหมือนแบบ
โอ้
<laughs> มันดิ้นได้นะครับ
โอ้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นช่วงที่นะครับจะเปิดอะไรกันต่อครับแต่มีคนเนียนอยู่นะครับในหลุมของ Dark Slayer นะครับหรือก็อสเลเยอร์กลายเป็นทางฝั่งของครับเบคอนไทม์ครับที่ตอนนี้พยายามจะ
อะไรยังไงอะไรยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
burst ก็อสเลเยอร์ให้จบครับแต่มีกระโดดเข้ามากลางวงตรงนั้นครับสำหรับฮานนะครับและเขาเช็คครับแต่หมูหวานครับโดนข่วนไปครับจังหวะนี้ครับเสียเกาะเกิดฟรีเลย
เขามาเช็ค เฮ้ยเอ้า ครับต้องถอยก่อนเลยนะครับอันตรายเหมือนกันนะเมื่อกี้โดนโขกไป
ใช่ครับ
พยายามจะแอบเปิดแหละนะครับด้วย damage ที่ค่อนข้างไวนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็โถมมาได้ดีเหมือนกันนะด้วยความเป็นโตโร่ด้วยแหละครับมันหนานะครับ
เขาขยับมาขู่เร็วมากฮะ
แล้วการจะไปแบบทู่ซีไปตีก๊อตตรงนั้นเนี่ยผมว่าไม่ดีแน่ๆนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามแยกได้เนี่ยบางทีเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ผมว่าไม่ได้เปลี่ยนเล็กน้อยเปลี่ยนเยอะเลย
ผมมาตามมีม
ตามมีมเลย
มาตามมีม
และดึงมาเล่นกับเบิร์ด LB ก่อนครับจังหวะนี้เบิร์ด LB วิ่งไปแล้วจับใส่อัมมันพีกระโดดสวนเข้ามาครับและมาร์กี้รับอยู่3รับอยู่4ครับตอนนี้ข้างหลังครับพยายามจะยิงหมูหวานครับยิงเต็มที่แล้วครับและมาร์กี้ยังรับครับยังรับอยู่ยังรับอยู่และเขา
โอ้จับ
warp กลับบ้านครับและตรงนี้ครับเขามีหล่น2นะแต่เขา warp กลับมาใหม่ครับเล่นกับตัวของทีมเซนเซนะแล้วเราเสียหมูหวานไปครับแล้วเขายังเหลือเยอะกว่าครับขณะนี้ทีมเซนเซก็ไม่รอดเหมือนกันและเป็นเต่าเอ็กกับตัวของมาร์กี้ที่ต้องยื้อให้ไหวครับและมาร์กี้ปั่นอยู่กลางวงครับในขณะที่เต่าเอ็กครับไปพัวพันกับมาลิสครับและเต่าเอ็กไล่ตามจากฮานครับซึ่งเป็นวัวตัวนี้และกดหายตัวพยายามจะวิ่งไปครับมาลิสเดินดักด้านหน้าครับและมีการ
เฮ้ย ปัน โอ้ไล่
slow เกิดขึ้นครับเต่าเอ็กพยายามจะวิ่งออกขวาครับแต่เลือดดูเหมือนจะน้อยมากๆและพยายามจะหนีอย่างสุดความสามารถและมีการกดล็อกคิวสลับของมาอย่างไววิ่งเต่าเอ็กวิ่งวิ่งและกดและตายขัดกาวมาที่หน้าบ้านครับโอ้เขาจะเอาครับแต่มาร์กี้ดึงมายื้อตรงนี้เอาเหรอเอาเหรอจะเชื่อมอะไรเพื่อนผม
โอ้ โอ้ วิ่ง วิ่ง โอ้เจ้า เอาเหรอ โอ้โห
โอ้แล้วเขากลับมาล่างกูเฮดพีครับฮานกับมาลิส
โอ้โห นี่คนหรือซอมบี้ โอ้โหมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอยู่มาต่ออะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
โอ้และเขาเปิดครับที่ตัวของก็อตเลเยอร์ครับมาร์กี้พยายามจะเดินเข้าไปเช็คครับ
เอ้ยแต่ไม่มีป่านะ
เอาแล้วไม่มีป่าทั้งคู่แต่ป่าเขาเกิดกลับมาแล้วของเราก็เช่นกัน
อะไรยังไงครับต้องระวังการเสียเลือดนะครับเมื่อกี้คือเหลี่ยมของรูอี้ฝั่ง VGM เลยนะครับเวลาที่เขาเปิดมาฮะอย่าคิดว่าเขาหยุดอยู่แค่นั้นนะถ้าเขากลับบ้านทันแล้วมาก๊อก2เนี่ยไฟหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนเลยนะครับ
โอ้แล้วเราเสียตัว carry ไปด้วยครับทำให้ damage ตกครับอยู่เขาไม่ได้ฮะ
ครับก่อนหน้านี้ ก่อนที่เสียก่อเกิดไปด้วยนะครับจันวิน จากการโดนก๊อตโหม่งไปเมื่อกี้ครับ
ใช่ครับแต่ยังไม่ได้กลับมานะก่อเกิดของหวานครับ
แต่ reset เหมือนกันนะเพราะว่าทางซีก็ใช้ตัวของเคียวแล้วนะครับ
โอ้โหเนี่ย skill มาลิสแรงมากครับตอนนี้
แล้วต้องระวังลูอี้นะครับ
ใช่ครับ
นะฝั่งตรงข้ามมันหนาซะด้วยดิมันมี fighter มีตัวหลบ skill ตัวแบบ break skill ที่มันรับ damage ได้เยอะนะครับ
เพราะว่ามาร์กี้ออกของมาเพื่อกัน damage กายภาพล้วนๆครับ
มารับอ่ะ ดามมารับนะครับแต่สิ่งสำคัญคือด้านหลังด้วยนะครับเมื่อกี้อัลพีโดนจับนะครับจากทางด้านเบิร์ดอาร์บีนะครับต้องระวังนะ ว่า damage ของเมกันทาเมื่อกี้ drop หายไปพอสมควรจากการโดนเปิดก่อนนะครับ
เอาละครับท้ายเกมครับเล่นลำบากตามค่านะไปค้นหาม
นะตามนั้นนะครับ draft นี้มันมาเพื่อลูอี้ในช่วง late game เลยนะครับ ดังนั้นหน้า fight เนี่ย damage ถ้าไม่ทันเคลียร์ไม่จบเนี่ยนะครับมีปัญหาแน่นอนนะ
ต้องมาแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเบคอนไทม์จะต้องหาตัวบางๆครับอย่างตีให้เจอรวมถึงมาลิสด้วยแล้วเจอหน้ากวงไห่
ว่าไง
burst damage ลงครับเบนสเลตออฟซับมิชันสวนกลับมาแต่อัมพีครับโดน
อุ้ย
damage มาสวนกลับไปตายทั้งคู่ครับแต่เขามีเกิดครับในขณะที่อัมพีไม่มีแต่ว่ามีคนมาซ้ำโอ้แต่ว่าเป็นคิมเซนเซครับที่ยังไปเก็บตัวของกวงไห่ได้และเบิร์ดแอลบีดึงมาจับคิมเซนเซได้ในขณะที่มูหวาน2จิต2ใจข้างล่างแล้วมา
มาเลย
burst damage ใส่ครับตัวของมาลิสครับสำหรับมูหวานและเป็นเสาเอกที่ยืนคำด้านหน้ามาแล้วจังหวะแบบนี้ครับเป็นกระหน่ำใส่สุดครับใส่หมดใส่ต่อใส่อีกครับและรวบคืนกลับมาครับหมูหวานพยายามจะถอยครับและกิ้งขึ้นด้านหน้ายิงซ้ำย้ำอีกหนึ่งครั้งเหลือเพียงแค่วัวกับพี่หานตัวเดียวแต่ว่าหมูหวานมีก่อเกิดตายไปไม่เป็นไรแต่ผมเกิดมายิงซ้ำแต่เขาเก็บคิมเซได้แต่ตัวของครับวีเกมมิ่งเหลือแค่คนเดียวแล้วบ้านหมูหวานบอกว่าไม่สนใจแล้วครับมากกี้อย่าให้กลับมากกี้อย่าให้กลับมากกี้ต่อเองอย่าให้กลับหมูหวานก็เลยไปจบบ้านอย่าให้กลับอย่าให้วัวตัวนี้มันกลับและโจมตีแต่สิ่งก่อสร้างครับสำหรับตัวหมูหวานเพื่อจบเกมแรกตกเป็นของเบคอนไทม์
สวย ยิงสิ วากิว เฮ้ย เฮ้ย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  บ้านบ้านบ้าน บ้านบ้านบ้าน ไล่ไว้ไล่ไว้